ทุกคนกลับไปพักผ่อนกันก่อนเถอะแยกย้ายกันได้
ขอบพระทัยพระชายา
ขอบพระทัยพระชายา
ลองนึกดูสิยังมีเบาะแสอะไรอีกบ้าง
เป็นอย่างไรล่ะ
ดีเลย นานทีไปหลี่เอ้อหลางจะมาไม่ทราบว่าไปหลี่เอ้อหลางยอดนักชิมคิดยังไงกับงานนี้บ้าง
เยี่ยมมาก
เฮ้ยยอดนักชิมเอ่ยชมหนึ่งประโยคไม่เสียเปล่าที่ข้าเตรียมอย่างดี
หากไม่ใช่วันประสูติของท่านหญิงคงไม่ได้ทานอาหารอันโอชะขอบพระทัย
มาทุกคนดื่มกัน
ขอบพระทัยท่านหญิง
ขอบพระทัยท่านหญิง
ในเมื่อทุกคนยังสนุกกันเราเพิ่มสุราอาหารกันเถอะนะพวกเรามาสนุกกันอีกรอบนะ
โอ้ยดีเลย
เพคะ
อุ้มท่านรีบนั่งเถอะนั่งลงนั่งลงนั่งลงเถอะนะ
iQIYI.